สวัสดีครับนี่คือรายการหอยแอโรบิคนะครับรายการออกกำลังกายอารมณ์ดีอยากให้คนไทยแข็งแรงถ้าหอยทำได้คนทั่วประเทศก็ทำได้ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม Fitness นะครับซึ่งมีเราศิลปินมาออกกำลังกายที่นี่มากมายไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดธงชัยก๊อฟไม้ไม้พิลมพรหลายๆคนที่มาออกกำลังกายแล้วก็หุ่นดีและวันนี้เป็นที่เริ่มต้นของเราแล้วเราต้องเริ่มจากการวอร์มก่อนนะครับเริ่มกันเลยไป นี่เป็นการวอร์มไปเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ต้องไปไม่ใช่ไปนั่นมานี่ตลกฮะรายการเราอารมณ์ดีฮะน้องเขามือใหม่ฮะเริ่มเริ่มนะคะน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะเริ่มจากการวอร์มจากคอก่อน อ่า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  หนึ่งสองสามสี่ที่อ่า ไหล่ไป ไป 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 อันนี้ซ้ายทับขวาก่อนนะครับอันนี้นะครับปั๊บปั๊บดันไว้เปลี่ยนมือ อืม ไป เป็นขาบ้างครับ ท่านี้อาจจะลำบากกับคนที่มีพุงเล็กน้อยเพราะว่ามันต้องเอาขาเข้ามากอดอย่างนี้ครับ นะครับ ขาอย่างนี้ครับ อ่า หันไปทางนี้ครับ มันจะดูน่าเกลียดนิดหน่อยแต่มันจะได้ประโยชน์นะครับ นี่ครับ ขาต่อไปขาซ้าย ได้ครับได้ครับ อ่าอ่าจับขา หันไปทางนี้ แล้วก็ เห็นไหมครับได้ประโยชน์แค่ไหนครับเอาละครับผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายนี่คือการวอร์มแค่นั้นเองนะครับ ยิ้มไว้ครับยิ้มไว้เหมือนเราไม่เหนื่อยนะครับเหมือนเราไม่เหนื่อยไว้ท่าแรกนะครับเรามาเริ่มการ แอโรบิกกันเลยนะครับเป็นท่าเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า marching marching คือการเดินแถวถ้าสมมติใครอยู่วงดุริยางค์จะรู้ว่าการ marching คืออะไรไปครับ จังหวะต้องมีครับอยู่ตึบตึบ หน้าต้องได้ครับเราออกกำลังกายเราต้องมีสุขภาพจิตที่ดีด้วย marching ตูดต้องบิด สังเกตตูด ดีมาก marching ฮ่า ฮ่า ฮ่าไปเรื่อยไปเรื่อยทำตามกันไปนะครับอยู่บ้านทำกับข้าวไปด้วย marching ไปด้วย ฮ่า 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 ฮ่ายกสูงขึ้นยกสูงขึ้น จังหวะอีหนูจังหวะ อ่ะอ่ะ ตูดอีหนูตูดดีมากอีหนูตูดป้ายอีหนูตูดป้าย